Maggot Face เกมที่เราต้องขับรถไปตามทางเนี่ย มันจะเจอสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่า ผมจะเจอสิ่งที่น่ากลัวเกินคำบรรยาย จริงหรือเปล่า จะเป็นยังไงเนี่ยไปชมกัน
ขอนำเสนอ โฟร์ Gaming GG กดติดตามให้ถึง สองพัน ซับ
มีหลายคนนะที่ไปที่เนี่ย ซึ่งน้องสาวของฉันเนี่ยก็หายไปเช่นกัน เขาหายไปแล้วสองสัปดาห์นะแล้วตอนเนี้ยฉันต้องการตามหาเธอ ซึ่งเกมนี้นะครับท่านผู้ชม ดูจากภาพแล้วเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย โอ้ my god กด F ใช้ โอ้โหเอ้ยเกมนี้ใช้ได้ มา น้องทรงน้องสาวมา ตามหาอย่าอ้วช่วยหาเอง น้องสาวของฉันน่ะมันน่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละ หายไปแถวนี้สินะ ในน้ำต้องมีอ่ะ เชื่อดิ ดำ ดำลง ไม่ดำอีก เอ้า คือ spacebar คืออะไรเอ่ย เมื่อกี้จำหรือผม dead หรืออะไร space คือจำ เอ้า แล้วเมื่อกี้ผมโดนอะไรอ่ะ ฮัลโหล เธอในนี้เปล่า ฮัลโหล ไม่อยู่ โอเค ไม่อยู่ ไม่อยู่ นี่ห้องส้วมใช่ไหม ล้างบ้างก็ดี น้องสาวจ๋า พี่มาแล้วจ้ะ พี่ขอเข้าบ้านไปหน่อยละกันน้อง เฮ้ย มันกลิ่นอะไร <coughs> กินด้วย ท่านผู้ชมครับ นี่คือซุปหน่อไม้ที่ผมทำขึ้นมา ดูสีและกลิ่นเนี่ย น่ากินไหมครับ คุณเห็นอะไรที่ขยับขยับตรงนั้นไหมทางด้านซ้าย ถ้าท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ นั่นคือส่วนผสมหนึ่งในแกงหน่อไม้ของสูตรน้องสาวผมเอง นั่นก็คือหนอนสูตรพิเศษจากแคนาดา ที่มีเอ่อแมลงหวี่ตอมประมาณ แปดหมื่นหกพัน ตัวทุกคน พอกินไปแล้วได้โปรตีนแบบ โอเค ต่อไป นี่ห้องนอน ทำไมมัน อิวเธอฉี่แตกแน่นอน กับขี้ดูสิ โอ้ย แมงหวี่ตอมมาละ ใช้แม่ลาย ใช้แม่ลายน้องสาวเรา นี่ห้องอะไร คนหายเหรอ เอ้ย อะไรเนี่ย คืออะไร ก้อนเนื้อ อะไรอ่ะ เอ้ย นี่บ้านเธอจริงวะเนี่ย ใครมาขุดอะไรไว้เนี่ย เอ้ย ขอร้องนะ เวลาแบบต้องมีสตอรี่อะนะ คือน้องสาวหาย เออ น้องสาวหายก็จริง แต่ทำไมบ้านน้องสาวทำไมต้องมีรูอะไรแบบนี้ แล้วก้อนเนื้อใครเนี่ย เออ ก้อนเนื้อ ฮัลโหล อิว อิว ท่านผู้ชม พร้อมไหม ต้องมีวิ่งอ่ะ เชื่อผม แล้วผมก็จะหลงทาง พอหลงทางปุ๊บผมก็จะตาย พอผมตายก็จะบ่นพ่อมาริโอหรือไงเนี่ย โอ้สวัสดี โอ้ ก้อนเนื้อ โอ้ ก้อนเนื้อ เอ้ย ที่นี่ที่ไหนชาติ เอ้ย ไม่ใช่ ห้องอะไรเอ่ย เฮ้ย ทำไมในท่อต้องมีประตู โอ้ it's me Mario ที่นี่ที่ไหน เออ นี่ท่านผู้ชม ผมควรถามเลยเนี่ย ที่นี่ที่ไหนชายที่รักหรือเปล่า โอเค เออ น้องสาวจ๊ะ เธอหรือเปล่า พี่ตามหาเธอแทบตายเลยอะ แต่ว่านะ ขออยู่อย่างเดียว เอ่อ ช่วยกลับมาเป็นร่างธรรมดาได้ปะ คือร่างนี้มันน่ากลัวไปอ่ะ เนื้อหนังหายไปไหนหมด ลืมกินข้าวหรือตกมา โอ้ย ไปไปนอนเถอะแบบ ไม่ว่าจะไม่เดินอ้อมอย่างเงี้ย เข้าไปคุยได้ปะ เออ เป็นน้องสาวเราต้องไปเข้าไปคุยดิ โอ้ my god ครับคือเธอคืออะไร อิวท่านผู้ชม เห็นอะไรดุกดิกดุกดิกนั่นไหม ใช่ครับ รู้ใช่ไหมคืออะไร ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะมันคืออะไรอ่ะ เรารู้ ท่านผู้ชมรู้ เราไปกันเถอะ จะไปดูเลย ไปทุกคน speedrun ไปเลย มีอยู่สองทางเลือกทุกคน ขวาร้าย ซ้ายอัปปี ไม่ใช่ผี ก้อนเนื้อเรื่องมันมาเอง ไม่ใช่สิ เป็นตัวคนเลยดิ นั่นเป็นหนึ่งในน้องสาวแล้วแหละ สักอย่างสัก ไม่มีอะไรร่วงมาใช่ไหม เปิดประตูแล้วนะ มีอะไรไหม โอเคคือ มันคืออะไร เขียวๆ เออมันมีหลายทางจัง มีกี่ฉากจบหรือมีฉากจบเดียวเนี่ย <gasps> โอ้ my god นั่นมันน้องสาวฉันนี่นะ อิว นี่น้องสาวนายเหรอ แล้วคือเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ประกาศตามหา มืดตึบเลย เอ่อฮะ เจอน้องสาวแล้วไม่ไม่คิดจะเอากลับเหรอเพื่อน ผมว่านะ ที่นี่มีชอบมาพากล ผมควรรู้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ว่าในการตามหาน้องสาวเนี่ย อ่ะผมเจอน้องสาวแล้ว ผมสบายใจแล้วทุกคน ทีนี้ก็หาทางกลับบ้าน สวัสดีครับ คุณพี่ต้องการปล่อยไหมเอ่ย คุณพี่ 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 ได้ยินไหมเนี่ย ฟังจากเสียงร้องไห้แล้วเนี่ย ผมควรปล่อยใช่ไหมท่านผู้ชม เธอ เธออาจจะเป็นไปได้ที่ อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องสาวเราขีด อะไร อะไร เอะ อุ๊ปส์ ท่านผู้ชมครับ โอ้เออ เออ เออ เอาหาย หรือว่าแบนไปกับอันนี้แล้วอ่ะ เสียงอะไร เสียงอะไรเปิดอ่ะ เอ้ยผมก็นึกว่าเป็นอะไรนะ อะไรสิ่งที่ปล่อยเขาออกมาซะอีก โอ้สุดท้ายเอาแผ่น ไส้กรอกอีสาน คือฝันร้ายชัดเจนเลย ฉันควรออกจากที่นี่ รู้ รู้แล้วนี่ ควรออกตั้งแต่เจอศพแรกแล้วเพื่อน ไปกลับบ้านกันเถอะ นี่อะไรอะล็อก ชี้หาย เอ้ย หนึ่ง หนึ่งแต่นี้ใครมีกุญแจบ้างอะผมอาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้นะ ถ้าผมเดินกลับไปเนี่ย แต่เอ๋ นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ย เอ้า ผมโดนขัง ออกไปกัน เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลย น้องสาวก็หาย น้องสาวก็กลายเป็นศพ ผมก็เจอหมูแดดดี เขารู้แล้วสินะว่าเราออกมา ผมก็เจอ ผมก็เจอ เอ้ย อ๋อ มันจะมีรางแบบนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ ขวาร้าย นี่ตัน ไม่ตัน อุ้ย อย่าแทงเข้ามาอย่างนี้ดิ รู้ไหมพ่อครัวถ้านายแทงอ่ะน่าจะเกิดอะไรขึ้น คือนายน่ะจะไม่ได้เป็น เชฟ มาสเตอร์เชฟแห่งประเทศไทย หรือระดับโลกก็ได้ไม่ต้องประเทศไทยอ่ะ ประเทศไทยเลยเถอะ โอเคนะ เราไปแล้วนะ เอ่อ สิ่งที่พูดเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะตรงนี้ โอเค ออกแล้วนะ ไปกลับบ้านแล้วนะ ไปละ เงี้ยว ไหนเนี่ยท่อระบายน้ำนี่อะไรอะ หนอนอีกแยะ ไปทางนี้แล้วกัน ผมว่าผมคงไม่เจอหนูท่อหรือตัวอะไรสักตัวหนึ่งที่แบบ มันน่ารักตะมุตะมิตามะนะ แล้วนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยแขนใครเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าจับนะ อย่าจับนะจับจับมีตัดนะ แล้วเสียงคือแบบ เอ้ย Shut up เขานะเขานะเขาแล้วนะ บ๊ายบายนะไปก่อนนะไปละ โอ้ย โอ้ยขึ้น สู่อิสรภาพสู่อิสรภาพ yes โอ้ยแล้วแมงมันแล้วเพื่อนตามหาน้องสาว ท่านผู้ชมต่อท่านผู้ชมจำส้วมตอนต้นเรื่องได้ไหมครับ นี่แหละ สิ่งที่พวกเราได้กลับคืนมาคือการออกทางส้วมเนี่ยแหละ หอมอรุ่นเลย ผมว่า ผมต้องไปแจ้งความนะท่านผู้ชม ใครที่เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆแบบเนี้ยควรไปแจ้งความนะ เออ คือเจออะไรก็ไม่รู้เจอเอ้ย เกือบละ เจอคนแบบ เอาศพคนมาไอ้เนี่ย ผมอย่างนี้ก็ไม่เอาอ่ะ เออ ไปแล้วนะเจอศพน้องสาวแล้วไปแล้วกลับบ้านละ อ้ายยังกลับยังตามมาหลอนอีก และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Maggot Face เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีความกลัวหนอนแล้วก็ไม่ชอบหนอนอย่างแรงเนี่ยสามารถโหลดเกมนี้มาเล่นได้ท่านผู้ชมใครอยากพิสูจน์ความกล้านะท่านผู้ชมลองคิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้ทำน้องสาวหายหรือน้องสาวของคุณหายไปแล้วท่านผู้ชมต้องไปตามหาน้องสาวแต่บังเอิญน้องคุณถูกฆาตกรโรคจิตจับไป โดยที่ฆาตกรโรคจิตตัวนั้นได้เปิดหน้าให้ท่านผู้ชมดูว่า เขาคือตัวละครหน้าหนอน ถ้าท่านผู้ชมเจออย่างนั้นจริงๆแล้วก็ตัวใครตัวมันนะเข้ามี
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ